สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DREAM MEE นะคะ โอ้ยวันนี้คือเรารู้สึกผิดมากนะคะ เรามาดึกอีกแล้ว ซึ่งคือจะบอกว่าที่มาดึกอ่ะไม่ใช่อะไรเว้ย ทุกคนคือตอนประมาณแปดโมงนะคะ เราก็เข้ามาเช็ค ROV แล้วว่า เฮ้ยมีกิจกรรมอะไรไหม แล้วซึ่งตอนแปดโมงนะคะ กิจกรรมยังไม่เข้า แล้วเราก็เลยไปทำอะไรเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้วก็รู้ตัวอีกทีก็ตอนสามทุ่มแล้วนะคะ โอ้โหในคลิปนี้จะลงประมาณสามทุ่มนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ <laughs> ก็ขอไปกันด้วยนะคะ ก็ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe เปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะ คือช่วงนี้วิวตกมากนะคะ แบบ YouTube ปิดการมองเห็นหรือเปล่านะคะ อ่ะวันนี้นะคะ พบกับสกินใหม่สุดน่ารัก ในกิจกรรมร้านค้าส่วนลดนะคะ แลกซื้อเพียง เก้าสิบเก้า คูปองเมื่อซื้อ ฮีโร่ อาจสกินหรือฮีโร่ในกิจกรรมอย่างน้อยหนึ่งชิ้นพร้อมรับส่วนลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แปดถึงยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นสกินอลิสนะ เรารีวิวไปแล้วคือ เอฟเฟกต์อลังการอยู่เด้อว่าไม่ได้นะคะ อุ้ยช่วงนี้สกินเขามาเยอะนะคะเนี่ย สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะคิมิโนโตริกาดีนากิชินาเดคิทำการนะคะ แต่เพื่อรับส่วนลดอ่ะ อันนี้คืออ่ะ เฮ้ย คิมิโนโตริโกโนนากิชินา ตอนนี้นะคะ ให้เราอะทำการซื้ออะไรก็ได้เว้ย ฮะ ฮะ เรา ฮะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะ ที่ให้มัน เราถึงจะได้สกินอลิส เก้าสิบเก้า เฮ้ย คือมันใช่เรื่องไหม ก็ไม่ได้เมนอลิสนะเว้ย ร้านค้าส่วนลดเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แต่ถ้า อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปดูอลิสราคาเต็มคือ หนึ่งร้อย เอ้ย ห้าร้อยสิบ คูปองนะคะ เป็นแบบ เอ้ย ทำไมแบบเขาแบบไม่มีแบบ กดอีกหลายๆรอบอย่างนี้หรอ แบบ เราไม่ถูกใจอะไรเงี้ย โอ้ my gosh โอ้โอ้มือโดนไม้นะคะ เป็นคิมิโนโตริโกนีนากุชินาโนกิโต อ่านะคะ ตอนนี้เกมค้างนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนออกไปหน้าล็อบบี้นะคะ อ่า ตอนนี้ทำการวาร์ปมาหน้าล็อบบี้แล้วนะคะ คือกิจกรรมเยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆ เยอะมากๆนะคะ เรารับไม่ทันน่ะ เฮ้ย ฉันรับไม่ทันน่ะ ฉันทำคลิปไม่ทันอ่ะ จริงๆคือเราอ่ะ คือมันเป็นช่วงที่เราเตรียมตัวนะคะ ที่จะสอบเข้าไปเรียนต่อนะ เป็นช่วงที่แบบหัวเลี้ยวหัวต่อมากนะคะ เราก็เลยคลิปช่วงนี้เราก็เลยช้ามากนะคะ ปกติเราจะแบบกิจกรรมมาปุ๊บแล้วก็อัพเลยไง ก็หยวนๆให้กันสักเดือนหนึ่งนะคะ <laughs> อ่ะ คิมิโนโตดิโกโดนะ คนดูบอกดีมร้องเพลงอะไรเนี่ยนะคะ คนดูบอกดีมร้องเพลงอะไรเนี่ย มานะคะ เรากดเข้าดูที่ support support นะคะ น้องอาริสของเรา น้องอาริส น้องอาริสนี่ skin ใน <laughs> อุ้ยเป็น skin ระดับ legend ด้วยนะคะ โอ้โห คือเหมือนแบบ เหมือนเป็นโปรโมชั่นของแถมนี้ปะ ถ้าซื้อนะ ถ้าต้องซื้อนะ ถึงจะได้ เฮ้ย อลังการเด้อ ว่าไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ดีใจด้วยนะคะ คุณได้ออกคลิปเรานะคะ คุณ อ่า ฟ้าหลังฝนคนล่าฝันนะคะ เราไว้เล่นด้วยกันคราวหน้านะคะ <laughs> อ่า นี่นะคะ นี่ เอ้ย น่ารัก feel แบบคิมิโนโตดิโกนีนาคิชินารุคิโตะ อ่ะ อ่ะ ซื้อก็ซื้อมา มันจะอะไรก็กิจกรรมไง อันนี้คือตัวอะไรอะ ตีมี่ อุ้ย เราไม่เล่นตีมี่ อันนี้ก็คือตัว ราวิลนะคะ นี่คือตัวทาร่า ถ้าเราซื้อแล้วเราจะเอาตังค์ไหนกินข้าวอ่ะ ก็อย่าไปยอมนะคะ อ่ะ ทำการ เราขอเลือกซื้อเป็นตัวน้องราวิลนะคะ เราคิดว่าเราน่าจะได้เล่น อ่า มาดิ เฮ้ย กรุณายืนยันที่จะใช้ เก้าสิบเก้า คูปอง เพื่อซื้อน้องอลิสนะคะ กดยืนยันไปนะคะ นี่ตอนนี้ซื้อไปแล้วนะคะ เติม ตอนนี้เหลือ หกสิบ คูปองคือจนมากนะคะ ไอเทมถูกปลดล็อกแล้ว โอเคค่ะ เราทำการซื้อน้องอลิสของเราไปเรียบร้อยละ อ่ะ ถ้าเราทำไมแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก <laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะคะ แต่เราไม่มีฮีโร่น้องอลิสนะคะ เราก็จะทำการซื้อฮีโร่น้องอลิสไปนะคะคิมิโนโตนิโกนินาเตชินานากิโตคโมรุรุสุริโตคิโมโนโต <laughs> อ้าว อันนี้เราซื้อแล้วนะ เราต้องไปรับในตรงนี้หรือเปล่า ในกล่องตรงนี้นะคะ จากระบบ อาร์ วี Reward นะคะมา นี่ นี่ได้แล้ว ได้รับอันนี้แล้ว แล้วก็ได้รับ skin ลาวิวแล้วนะคะ เราคือเราอ่ะอยากจะขอความกรุณานะคะ คนที่เป็นเพื่อนเราในเกมอย่าส่งไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์มาเลยนะคะ โอ้โหเราเดี๋ยวเรางงนะว่าใครเป็นใครเนี่ย มานะคะเราทำการได้ skin มาเรียบร้อยแล้ว support นะคะน้องอลิสของเราเดี๋ยวเราต้องไปฝึกเล่นแล้วเนี่ย คิมิโนโตริเกนินาติชินมานากิโอ้ย skin อลิสเราก็มีก็มีหลาย skin นะเนี่ย คิมิโนโตริโกนินาติชินาโดกิโต คาโมริกิกิซูเดี๋ยวเราจะปักคลิปรีวิว skin น้องอลิสไว้ให้นะคะเดี๋ยวมาดูเราอยากรู้ว่าพวกเนี้ย ROV จะเป็นกิจกรรมอะไรคือกิจกรรมมาเยอะมาก เยอะสุดๆนะคะ แล้วก็ดู skin ลาวิวของเรานะคะเฮ้ยหรือว่า skin มันแจกฟรีเอ้ยที่เราที่เราซื้อลาวิวนะคะเพราะว่าที่เราซื้อลาวิวเพราะว่า อ่า เราจะ skin อลิสไง เออเอาดิ ก็ อืมเอาดิ เออเอาดิเอาดิเอาดิ heroic นะคะโอ้ก็โอเค ก็ถือว่าโอเคนะคะคลิปนี้ก็ไม่ได้แย่นะคะ ไว้ช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดเปิดกระดิ่งด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคือว่าอาจจะช้านิดหน่อยแต่เดี๋ยวจะทยอยทำให้ทุกคลิปนะคะขออภัยกันด้วยนะคือติดเรียนติด อะไรทุกอย่างงานการชีวิตเราเยอะมากนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไว้ยังไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตที่แฟนเพจแล้วก็แท็บชุมชนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอุ้ยเราพูดวนมาสามรอบแล้วไปละบ๊ายบาย